สวัสดีครับ ทันข่าวบันเทิงมาแล้วครับ โซเชียลป้องภรรยาเอสกันตพงศ์หลังไม่อัปเดตอาการ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ ยังเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงหนักมาก กรณีเรื่องราวดาราดังเอสกันตพงศ์ที่ล่าสุดเกิดวูบกลางงานอีเวนต์จนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วน ท่ามกลางความห่วงใยของแฟนๆที่สอบถามอาการของเขาอย่างต่อเนื่อง ก่อนที่ล่าสุดเพจวัดดังออกมาเผยรูปเอสที่ดูเหมือนชุดและสถานที่เป็นภาพปัจจุบัน ทำเอาคนดีใจยกใหญ่ว่าหายแล้ว แต่ไม่นานหนุ่มเอสก็ถูกจวกแรงว่าหายแล้ว แต่ทำไมเงียบไม่อัปเดตอะไรเลย แฟนๆเป็นห่วงจนเป็นดราม่าขึ้นมา ล่าสุดในอินสตาแกรมของสาวคิตตี้คริสติน่าภรรยาของเอส ได้ถูกชาวเน็ตออกมาคอมเมนต์ถกเถียงกันว่ารูปจริงหรือรูปปลอม โดยมีคนมาตัดพ้อว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆเป็นการเล่นกับความรู้สึกของแฟนคลับมากๆ ตามด้วยคนมาเม้นต่อว่าภาพใหม่ค่ะฟื้นแล้วทางผู้จัดการแจ้งแล้วค่ะว่าฟื้นแต่ที่ไม่บอกคือสภาพจิตใจไม่ค่อยดีสูญเสียคุณลุงไปค่ะ ในขณะที่ชาวเน็ตอีกรายให้ข้อมูลว่า บางทีอาจจะเป็นเพราะความที่ภรรยาคุณเอสเป็นชาวต่างชาติซึ่งไม่เข้าใจวัฒนธรรมวงการบันเทิงของไทยที่ต้องอัปเดตเรื่องส่วนตัวให้แฟนๆทราบทุกเรื่อง และมองว่าเรื่องอาการเจ็บป่วยเป็นเรื่องส่วนตัวมากๆไม่ต้องแจ้งให้ทราบทุกอย่างก็เป็นไปได้ เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวใหม่ในทุกวันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนทันข่าวบันเทิงข่าวเรื่องราวของคนดังขอบคุณสำหรับการรับชมครับ